สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เนาะ แดดกำลังร้อนๆเลย เราก็จะมาเก็บ ภาพบรรยากาศ สวนข้าวโพดเนาะ ให้ทุกคนได้ ชมความ สวยงามของสวนข้าวโพดนะคะ นี่ก็เป็นสวนข้าวโพดที่ ไม่ใช่ข้าวโพดหวานหรือข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะเนาะ เป็นข้าวโพดที่ทำ ที่นำไปทำเป็น อาหารเนาะ ให้กับสัตว์เลี้ยงของ เรานั่นเองเนาะ ตรงนี้ก็กำลังสวยงามเลยเนาะ สำหรับสวนข้าวโพด นี่เลย ก็ปลูกเยอะมากเนาะ แดดร้อนมากก็เลย มาหลบอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่เนาะในการถ่ายทำ อาจจะมีเสียงรบกวนจากรถผ่านบ้างเนาะ เพราะว่าบรรยากาศ คอยค่ำ ยามเย็นเนาะ ทุกคนก็จะเริ่มกลับบ้านกัน ก็จะอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยๆ ต้นกำลังสวยเลยเนาะ สำหรับข้าวโพด เดี๋ยวอินดี้จะเดินไปด้านนี้
ดูหัวเธอ เอาผมหาย
สวยงามเลยเนาะ เห็นนกด้วย กว้างพอสมควรเนาะ ในหน้าที่ตรงนี้ ก็ได้เยอะพอสมควรนะคะแถวนี้เนาะ เขาจะปลูกบ่อยมากอุ้ยนกไปแล้ว จะเลี้ยงเป็นแถวสวยงามเลยเนาะ ถ้าโตกว่านี้ก็จะสวยกว่านี้เนาะ ในการทำคลิปเนาะ ก็เอาประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้าเนาะ สำหรับการทำคลิปเกี่ยวกับสวนข้าวโพดของเรา ก็ขอจบแค่นี้นะคะเนาะ ก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบายก่อน